สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดโพสต์ นกจริยา สุดทน หลังเห็นข่าวต่างชาติกับตำรวจ หลายคนอดใจไม่ไหว วิพากษ์วิจารณ์ฝรั่งต่างชาติสองคน เหิมทำร้ายตำรวจที่จังหวัดภูเก็ต โดยจับกุมได้แล้ว และนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ล่าสุด ดารารุ่นใหญ่ นกจริยาแอนโฟเน่ เคลื่อนไหวถึงประเด็นข้างต้น โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ระบุความในใจบอกว่า มันหยามกฎหมาย หยามตำรวจ หยามคนไทย หยามเมืองไทย แบบไม่เห็นหัวอะไรเลย งานนี้ถ้าตำรวจปล่อย รัฐละเลยอีก ก็หมดกันนะศักดิ์ศรีกรูไม่ไหวละ น้ำตาจะไหล เฮ้อ ภูเก็ต ท่ามกลางชาวเน็ต คอมเมนต์ต่ออย่างเดือด จนไอจีลุกเป็นไฟเลยทีเดียว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ